ครับขอเสียงปรบมือให้พี่สู้สื่อครับ
สวัสดีครับ
สู่การล้อมวงเรามานั่งลงใกล้ๆกันไว้ เธออย่าเพิ่งไปไหน จะมีอะไรจะเล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนั้น มีตำนานเรื่องดาวน่าชัง ดาวดวงนั้นลอยกว้างอยู่ในท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย แต่ดาวน้อยไม่ค่อยจะสวยมีนวลไม่ผ่องไม่ส่องประกาย มีแต่ริ้วแต่ร่องแต่รอยเป็นดาวที่เล็กกว่าดาวไหนไหน ต้องโดนล้อนักเลียหน้าชังต้องทำทุกอย่างให้ดาวต้องอาย เพราะว่าแตกต่างไป ทำให้ดาวน้อยต้องทนน้อยใจ ดาวช่างน่าสงสารต้องอยู่ลำพังต้องอยู่เดียวดาย ฟ้าก็หมดความหมายเมื่อไม่มีใครมาเป็นเพื่อนดาว แล้ววันหนึ่งดาวน้อยก็โบกมือลาฟ้าที่พรางพราว เริ่มไม่อยากเป็นดาวแต่โดดลงมาจากฟ้ากว้างใหญ่ รวมดิ่งลงและจากฟ้าฟ้า นั้นมีแสงไฟหรือปล่องเป็นสายผ่านผ่านฟ้าที่มีแต่ดาวนั้นมีหางยาวกว่าดาวไหนไหน บนแผ่นน้ำบนท้องทะเล ดาวน้อยลงและจมน้ำไป ดูทุกอย่างห่างไปเมื่อไม่ใช่ฟ้าที่ดาวคุ้นเคย ก็เริ่มสงสัยเข้ามาใกล้ดาวที่อยู่ในน้ำ วันที่น่าจดจำเมื่อดาวดวงนั้นเริ่มมีเพื่อนใหม่ ปลาที่อยู่ในน้ำรูปร่างหน้าตาก็ต่างกันไป ท้องทะเลสดใส เมื่อไม่มีใครมาคอยแกล้งดาว จากดาวน้อยที่อยู่บนฟ้า อยู่ในฝูงปลายังเป็นปลาดาว ต่อไปนี้ไม่ต้องอายเขาไม่กลัวที่เรียกว่าปลาไหนไหน สิ่งที่รู้จะเรียกปลา อย่ากลัวว่าเราจะไม่เหมือนใคร ถึงแม้แตกต่างไป ก็แค่ให้เราเป็นตัวของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าพวกเราก็คือกลุ่มสลึงนะคะ กลุ่มเป็นกลุ่มอิสระเนาะไม่ใช่วงดนตรีนะคะ เป็นกลุ่มอิสระที่ประกอบขึ้นมาจาก หนังสือเพลงเล่มนี้เนาะอาจจะมีขายอยู่ตรงนั้นเนาะเป็นหนังสือเพลงของที่ทำจัดทำขึ้นให้ในงานวันรักน้องมานานแล้วนะคะ แล้วเราก็ฟอร์มตัวขึ้นเป็นกลุ่มอิสระขึ้นจากหนังสือเพลงเล่มนี้เนาะ วันนี้เรามาในธีมอะไรนะธีมเราจะเอ่ยซ้ำๆถึงความรักและความฝันนะคะ
ที่ไหน
วันนี้เราก็จะจะสื่อสารถึงความรักกับความฝันให้น้องๆได้ฟังกันเนาะ
และ เออตอนนี้เราก็ check sound ไปเรื่อยๆนะครับ จนเพลงสุดท้ายก็แล้วกันเนาะ <laughs> ได้ฟังจริงเมื่อไหร่ก็รอรอดูนะฮะ
เมื่อกี้ก็ที่ต่อไปก็เป็นเพลงนิทานปลาดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเล่านิทานอีกสักเรื่องให้น้องฟัง
โอเค
โอเค
ไฟไหม้เวทีนะ
น้อยได้ยินเรื่องราว ถามท่านแม่ ว่าใครก็จับหิ่งห้อยเก็บเอาไว้ใต้หมอน
เฮ้ยฆ่ากันเลยดีกว่า
น้อยตัวนั้นจะฝันดี ฝันเห็นดวงดาวมาก ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสงสวย
มองไม่เห็นเนื้อเพลงครับ <laughs> เด็กน้อยเริ่มตักคุณยายไต่ถามความจริง ยายยิ้มกินหมากหนึ่งคำไม่ตอบอะไรใส่หัว ยาย เห็นจริง อยากเห็นดวงดาวมากมายอยากเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันสวยงาม
หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างไสวไปทั้งต้นลำพู เด็กน้อยแอบออกมา ไล่คว้าแสงน้อยมาดู ใส่ไว้ใน กล่องงามรู้ซ่อนไว้ใต้หมอนแล้วนอนคอยฝันดี
เช้าพอได้ลืมตาก็เห็นคุณยาย แกล้งถามว่าเจออะไรซ่อนไว้ใต้หมอน ฝัน ใจเด็กน้อยจึงทบทวนไม่เห็นอะไรมากมาย รีบค้นไปเอาไว้ใต้หมอนเปิดฝานั้นดู
ห้อยในกล่องฟางเลี้ยงเป็นนอนตัวหนึ่ง มีสวยดังเสียงฟางอยู่ใต้ต้นลำพูส่องแสง ยายจึงยิ้มและสอนลาย มองเห็นความงามที่จริง วิ่งหาความจริงไม่เห็นกลับหาความงาม หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างสวัยไปถึงต้นลำพู เด็กน้อยถือกล่องออกมา เปิดฝาแล้วแงมองดู นอนน้อยในกล่องงามรู้เปล่งแสงสดใสบินไปรวมกัน เด็กน้อยนอนหลับสบายอมยิ้มละไม ใต้หมอนไม่มีกล่องอะไรไม่มีสิ่งใดๆถูกขัง นอนคืนนั้นจึงฝันดี ฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันถึงเจอชายเจอหญิงฝันแสนสวยงาม
ลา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  ลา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  ลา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 
เป็นไงครับ ฟังนิทานไปสองเรื่องแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ เช็คเสียงไปสองเพลงนะเอาขอเสียงหน่อย เออดีดีครับดีครับดีตอนนี้ชมรมอะไรครับ โรตแลกขอเสียงหน่อย มีแค่นี้นะฮะสามคนปล่อยมันไปนะฮะ ตรงนู้นตรงนู้นมีอะไรฮะอ๋อตรงนู้นโรตแลกอ๋อตรงนี้อะไรเอ่ย ชมรมอนุรักษ์อนุรักษ์ กระโดดอย่างเดียวไม่มีเสียงนะฮะเออ ตรงข้างหน้านี่คือชมรมอะไรครับ ชมรมหน้าม้าแห่งมหิดลนะฮะอ่ะเขาเสียงปรบมือ เออดีนะไม่เป็นไรนะครับฟังไม่รู้เรื่องก็ ทำหน้าเหมือนฟังรู้เรื่องนะฮะโอเคแล้วก็ดีใจนะฮะอ่ะถ้าชอบก็ปรบมือนะครับ เย้ ถ้าไม่ชอบก็ปรบมือดังกว่าครับ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือฟังนิทานไปสองเรื่องคนเริ่มลุกกันไปบ้าง
เยี่ยม
แต่ก็รู้ว่าข้างข้างหลังยังฟังอยู่ใช่ไหมครับทำนู่นทำนี่แต่หูก็ฟังเอา อ่าวันนี้จำคอนเซ็ปต์เราได้เปล่า เราจะเอ่ย ซ้ำๆถึงความรักและความฝันนะครับไหนขอเสียงคนมีความรักเลยแล้ว
เหรอ
โอ้เสียงดังมากเลยงั้นขอเสียงคนมีความฝันหน่อย
เออดีฮะดีชมรมนี้
โอ้โห คนมีความฝันเยอะกว่า
ชมรมนี้ทำงานดีมากเลยนะฮะ
เฮ้ยขายของนิดนึง ตรงโต๊ะตรงนั้นนะฮะจะมีหนังสือสลึงขายอยู่ในหนังสือสลึงมีอะไรบ้างมีเพลงเพลงอะไร
ไหนฮะ เออ เพลงที่เราร้องร้องกันอยู่
เออนั่นแหละเพลงประจำมหาลัยบ้างเพลงในสำหรับทำค่ายนะฮะหรือว่าด้านหลังหนังสือจะมีประวัติ กลุ่มกิจกรรมของมหิดลอยู่บ้างประวัติการเคลื่อนไหวของนักศึกษาอะไร
อ่า ก็ ครับก็พี่แนะนำสมาชิกหน่อยไหม
โอเค
เขาไม่อยากรู้จักหรอกแต่แนะนำนะฮะ
อ่าสมาชิกคนแรกนะฮะพ่อของไข่ตุ๋นนะฮะที่ยืนอยู่ด้วยนะฮะปรบมือให้หน่อย
ตรงนี้นะครับหลังเสานะครับหลังเสาเนี่ยชมรมหน้าม้าของเรามองไม่เห็นเลย
เขาไม่รู้จักหรอกเออ พ่อพ่อผมพ่อผมนะฮะ ผมชื่อไข่ตุ๋นนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะฮะพี่กวางนะครับพี่กวาง ถัดมาเสื้อสี สีอะไรเนี่ยสีส้มพี่ลูกว่านะฮะพี่เจนะครับคนคิงคองนะครับอ่าตรงนู้นพี่
ใหม่ครับ
พี่ใหม่นะฮะพี่ใหม่นะครับ พี่อะไรครับถัดมา
พี่ตี
สี่ครับ
พี่ตีนะแล้วก็พี่บิวนะฮะเออ อันนี้คือรู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จักได้ไง
ชัดเลยชัดเลย
มาก่อน
เรารู้จักกันหรือเปล่า ต่อไปนะครับเราก็จะมาเอ่ยซ้ำๆถึงความรักกันบ้างก็ขอฝากรักให้กับทุกคนนะครับ
สายน้ำน้ำไหลร่องโรยสายลมลมโชยโบยสายฝนฝนหล่นลงเร็วเร็วกระจายเปียกกายเปียกใจ สายน้ำน้ำไหลแห้ง สายลมลมโชยอ่อนแรง สายฝนฝนแรงลมแรงฝนแห้งแห้งกาย ใจฝากสายน้ำไหลถึงเธอฝาก
บอกเธอฉัน ฝากฝนให้หล่นหล่นเบาๆฝากรักแนบเงาข้างกายและใจสายน้ำสายลมคือรักด้วยรักฝากไป ของคน ฝากไว้เคียงข้างใจคนฝากรักฉ่ำล้น
ชื่นใจ
ฝากสายน้ำไหลถึงเธอฝากลมบอกเธอว่าฉันเหงาฝากฝนให้หล่นหล่นเบาๆฝากรักแนบเงาข้างกายและใจสายน้ำสายลมคือรักด้วยรักฝากไป ของคน ฝากไว้เคียงข้างใจคน ฝากรักฉ่ำล้น ชื่นใจ
ชื่นใจ
อย่างกับเล่นเพลงกล่อมลูกนอนอะไรประมาณนี้
หลับกันหรือยังครับ <laughs> ขอเสียงคนหลับหน่อยยูฮู ดีดีดีนะวันนี้กล่อมง่ายมากนะฮะบอกขอเสียงก็ขอเสียงนะอ่ะสวัสดีน้องแอมสวัสดีนะฮะ เป็น มนุษย์สปีชีส์แง่งขิงนะฮะ <laughs> ตัวมันแง่งขิงเลยนะฮะอ่ะเพลงต่อไปเพลงอะไรครับ
หลังจากจบฝากรักไป คนก็เริ่มหายไปอีกนิดหน่อย แต่ก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปเที่ยวกันดีไหม เราจะไปเที่ยวกันดีไหมทุกคน เดี๋ยว เวลาพวกเราไปค่ายก็จะมีใครอยากไปภูเขาใครอยากไปทะเล ก็
อะไรเอ่ยด้านซ้ายนี่อะไรนะขวัญ อีกแล้วอีกแล้ว
ไปเที่ยวกันด้วยภูเขาและทะเลนะครับทุกคน
ว่าชอบภูเขาหรือทะเล ไม่อยากใช่ไหมถ้าใครจะตอบ สิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ
ไหนใครชอบภูเขา
ภูเขา แสนงาม
ยิ่งในยามที่มีฝนพรำผีเสื้อดอกไม้ร่ายรำชอบฝนพรำทำให้ผมเธอเปียก ถามถามที่เราตอบ
ว่าชอบภูเขาหรือทะเล ไม่อยากใช่ไหมสักใครจะตอบ สิ่งที่ชอบรู้อยู่แก่ใจ
ใครชอบทะเลขอมือหน่อย
ทะเล แสนงามยิ่งในยามที่มีสายลม และน้ำจะแตกตามไรฝน ชอบสายลมพัดเส้นผมเธอปลิว มีคำถามถามกันบ่อยๆต้องคอยตอบเธอเรื่อยไป ว่าบนภูเขาหรือทะเลไกล ชอบที่ไหนชอบที่มีเธอ ที่ไหน ที่มีเธอ ที่ไหนที่ฉันจะเจอเธอได้ บอกมา
อย่าเก็บไว้ จะได้แอบไปใกล้ใกล้เธอ
ถามกันบ่อยๆต้องคอยตอบเธอเรื่อยไป ว่าบนภูเขาหรือทะเลไกล ชอบที่ไหนชอบที่มีเธอ
บนภูเขาหรือทะเลไกล ชอบที่ไหนชอบที่มีเธอ
ว่าบนภูเขาหรือทะเลไกล ชอบที่ไหนชอบที่มีเธอ ในวงเล็บตอบชอบที่มีเธอ ชอบที่ไหน
ชอบที่มีเธอ
มีค่ายมาตึงเลยนะครับมีค่ายอยากไปภูเขาหรือทะเลครับตรงนี้
ไปมาหมดแล้ว
ไปหมดครับที่ไหนที่มี
ชนบทใช่ไหมขอเสียงชนบทเลยครับ
อาชมรมศึกษา อ๋อ มาเป็นร่มเลยที่บ้านน้ำท่วม
ขึ้นดอยไปนอนดูดาวกันอะไรต่อ หมุนหมุนหมุน
ชมรมศึกษา
และพัฒนาชุมชน ขึ้นดอยไปนอนดูดาวมีแค่นี้เหรอ
ไหนไหนชมรมไหนไปไปภูเขามาแล้วบ้างครับยกมือขึ้นโอ้ เขาให้ยกมือไม่ได้ส่งเสียงนี่ ล้อเล่นไหนชมรมไหนไปทะเลมาแล้วบ้างครับ อืม มีอยู่ชมรมเดียวเนี่ยนะฮะ <laughs> ดีดีดีครับ เอามา ตอนนี้เราก็ฟังเพลงมาจนเหนื่อยแล้วนะฮะแทบจะค้ำคางกันไม่อยู่เลยทีเดียว ฟังเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยสักเพลงนะครับ เดี๋ยววันนี้มี
จาก
featuring นักร้องหญิงนะฮะกิติมศักดิ์นะฮะ ก็น้องน้ำว่านะฮะอาสยามนะฮะ
เน้นบอก
มันตี
<laughs> เอาลองรับฟังดูนะฮะ
พักตรงนี้ ดีกว่า ลงมาพักให้คลาย หายเหนื่อย สายลมไว้ ช่วยอุ่น ให้คลายได้ร่างกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่มันคอยให้เราเข้าไป ค้นเจอ ที่ตรงนี้ นั้นมีร่มไม้ รอให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถิดนอน